ใช่เบงกันดิโอ้ยต้อาด้วยหั่นสุดกัมีวะยังยั่งดิโอ้านมดิา่บรรยากาศดีน่าผู้ชมตามกันมาตามกันมาจะเห็นดอกกระเจียวเป็นๆเก็บสดๆ มาโตกะแกบเี harma, ่ยเว้ยกรณีเวลาเก่ามงป้ายมีฝนตกอีกทานผู้สมโอ้ยบรรยากาศฝนตกฝนตกทานผู้สมลบแดดลบฝนอยู่เล่นพีหนอกกัน ก้องนี่เนาะกลองมันเป็นสอมเฮตราร์พื้นบ่น,นี่ หายมาสี h, is, ่คนทานผู้ส้มเห็นแล้วเด้อทานผู้งส้มนี่ดอกเจียวเก็บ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 ทำมาได้แล้วดอกหนึ่งทานผู้ส้ม ยางไปอีกเปิดได้หนาเป็นว่าเก็บโหลดเก็บโหลดเห็นแล้วเห็นแล้วได้อีกดอกสองพาเก็บเปิดโอ๊ยหาเก็บง่ายๆทานผู้ชมเอ้ยอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองเท่านี้ โบกไก่โบกว่าขี่รถเขามาประมาณหกลักอาไซผูประสบการณ์เลิศีเด้อนี่เด็นี่นี่นี่ไ่เดากระเจียนนี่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 เออเฮยอาไซผู้มีประสบการณ์และเลี้ยวปรับก็เห็นรถคือจะคล้องนี่ยังหมืดหมืดมัวๆอยู่ยังแนมเห็นแต่เดินอยู่ สองดอกติดกันเลยทานผู้สม้มโอจะคล้อ,องเก็บเอาไเนี่นนบรรยากาศกำลังดีเด้อทานผู้สม้มค่อนข้างสูงเย็นเยี่ยวได้หนึ่งเรวก็เจี๊ยวกะโต้อคอยปรุง ตัพงแล้วเก็บมันมดเ <laughs> <laughs> ป็นวะเ่าปลาเลอกๆไปอีกเนาะนี่น,นี่นี่่เอค่อยๆดึงได้ดึงโบดมดนีโบเสียบไว เอ้ยมันทำมาได้ท่านผู้ชมเออสดใหญ่กันนะใหญ่กันไปนหนักเขากระสีห้าโบมดดอกสายตาโค่นเท้าี่กวดเศร้าแมทมันกระสีมีบอลล้มบอลลืมไปคือกันแหละล่ะ

Oh, ดอกแดงเออเฮอเนี่ยซองดอกสามดอกนี่ดอกนี้ดอกนี้เอ้ยโกมันนี่กกมันเนาะเอาไปปลูกอะไรที่กกมันแม่นบอกโกกมันตัวนี้ can can ฝังค้ามีประธานสุดบรื่าการดีเนี่นี่ รงแรมปับเต็มเลยไปจักฐานทุกศบรรย,นยน <c oughs> กากาศเย็นเย็นเมื่อยเมื่อยถึงตาเราไปเที่ยวเนี่ยเย็นเย็นเมือม่อยเมื่อยฐานทุศแง่แง่อะไรฮะ mất hai ngày này Ồ lần thứ một mươi một này ô lần tep. Boleh ไลยคันเติมหน่อมาจอดเที่ยนี้กลับบ้านมาเนี้ยเดินทางกลับบ้านทานมุสโซได้เต็มกระตาภูมิค่าอยู่มาหาดอกกระเจียวมานนี้บรรยากาศหลังจากฝนเศร้าตกทานมุสโซน้ำจิกอังอยู่ตามเสียนทางยังเล็กยังหน่อยเนาะ เือเป็นระดูการที่สมบูรณ์เจมงานหายมาสี่คนพากันไปหาดอกกระเจียวปุ๊วะเมื่อนาสี่พากันไปหาเห็ดอีกฐานผู้สมราถ่ายติดตามไปเบิ่งผอมๆอกันเรือฐานผู้สมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ดกดติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจะทวีสตูดิโอ nó không còn sớm. Tạm biệt. Tháng ta. anh nhạc nữa, tháng xuân xuân. Giá trăm bữa khuya này, đồ có trèo hay kép mưa này. Cứ mắc kín xuất xuất lại vào này.